ครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับการใช้งานตัวเครื่อง do controller นะครับตัวนี้จะเป็นตัวโมเดล ห้าเก้าหนึ่ง S U do นะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของ ตัวเครื่องนะครับมีตัวตัวเครื่องแล้วก็จะมีในส่วนของตัวเซนเซอร์นะครับนี่จะเป็นชุดตัวเซนเซอร์นะครับเซนเซอร์มันจะเป็นแบบ optical นะครับ จะมีตัวเซนเซอร์นะครับมีตัวปลอก นะครับปลอกครอบเซนเซอร์อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีตัวสาย นะครับอันนี้เป็นตัวสายนะครับ ในส่วนการต่อนะครับต่อสายเซนเซอร์นะครับมาเราเปิด ด้านหลังตัวนี้นะครับในเครื่องมันก็จะมีตัว terminal พวกนี้มาให้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้จะใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับต่อไฟแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นต่อเซนเซอร์นะครับ ก็จะมีบอกว่า เส้นไหนต่อตรงไหนนะครับก็มี สิบสอง วี ดี ซี นะครับมี เอ จี เอ็น ดี นะครับแล้วก็ ไอ สี่แปดห้า เอ ไอ สี่แปดห้า บี นะครับจะมีบอกนะครับหรือนะครับจะดูที่สาย ที่สายตรงนี้นะครับ เขาจะมีบอกนะครับว่า ตรงนี้ เส้นสีนี้คืออะไรนะครับสีแดงคืออะไรสีดำคืออะไรนะครับสีขาวคืออะไรสีเขียวคืออะไรนะครับ ตรงสายก็จะบอกนะครับว่าสีดำคือ ground นะครับสีขาวคือ สี่แปดห้า บี นะครับถ้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะบอกว่าสีแดงคือ สิบสอง วี นะครับสีเขียวคือ สี่แปดห้า เอ นะครับ อันนี้ผมต่อไว้แล้วนะครับกับ terminal ของตัวเครื่องนะครับไว้แล้วนะครับ ก็ต่อเข้าไปแบบนี้เลย นะครับ ก็สีแดงนะครับเป็น สิบสอง วี ดี ซี นะครับก็ตาม ตามนี้เลยนะครับสีแดงก็คือ สิบสอง นะครับเข้าได้มานะครับ ground นะครับสีดำนะครับก็ดูอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ สีดำจะเป็น ground นะครับ สีดำเป็น ground แล้วก็ สี่แปดห้า เอ ก็นะครับ สี่แปดห้า เอ ก็คือ สีเขียวนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง สี่แปดห้า บี ก็คือสีขาวนะครับดูที่สายก็คือสีขาว นะก็ต่อเข้า terminal ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ไฟนะครับในชุดมันก็จะมี terminal นะครับ terminal แบบนี้มาให้ด้วยนะครับจะมี terminal หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว contact ตัวนี้ก็จะมี terminal มาให้นะครับถ้าใช้ตัว contact ก็ใส่ terminal ได้เลยนะครับ อันนี้เป็น terminal ในส่วนของตัวไฟ นะครับเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับดูไฟที่ตัวเครื่องก่อนนะครับ อ่ะทีนี้มาในส่วนของตัว เซนเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์มันจะมีสามส่วนนะครับ คือ ชุดเซ็นเซอร์นะครับ ชุดเซ็นเซอร์เองนะครับ แล้วก็ตัวปลอกครอบเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ตัวสายนะครับ ทีนี้อ่า ตัวเซ็นเซอร์มันจะมีฝาสีแดงอยู่นะครับ ให้เราถอด นะครับ ค่อยๆถอดฝาสีแดงออกนะครับ มันอาจจะดูด นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นสุญญากาศด้านใน นะครับ ตัวนี้เป็นลักษณะของตัวโพบ optical probe นะครับ ตัวปลอกครอบตัวนี้นะครับ เราก็ใส่เข้าไปเพื่อกันกระแทกนะครับ มันจะเป็นเกลียวของมันพอดีนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้า เป็นการร้อยสายนะครับ ก็ให้ร้อยสายมาก่อนนะครับ แล้วค่อยมาต่อสายอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ที่โผล่เนี่ยมันจะมีเกลียวมาให้นะครับ เราก็ต่อ ตัว ท่อนะครับ เข้าเกลียวไปก่อนนะครับ ใส่เทป พันเกลียวนะครับ เพื่อกันน้ำเข้าที่ไปที่สายนะครับ ไม่แนะนำให้ใส่ แบบนี้เราโยนไปนะใส่ลงไปทางเส้นเลยนะครับ ให้ต่อท่อนะครับ เพื่อ ไม่ให้น้ำเข้าที่ตัวสายนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ใส่ ตัวนี้เลยนะครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่เห็นไหมครับ จะมีล็อกของมันอยู่ด้านบน แล้วก็ตรงนี้ นะครับ ใส่ให้ตรงล็อกนะครับ ใส่ให้ตรงล็อก จากนั้นหมุนนะครับ หมุนเกลียว นะครับ หมุนเกลียวเข้าไปนะครับ หมุนเกลียวเข้าไปให้แน่น อ่ะนะครับ การในการต่อ ตัวโผล่นะครับ ใส่เข้าไปตรงๆ แล้วก็หมุนล็อกเกลียวนะครับ ให้แน่นนะครับ ทีนี้เรามาดู ตัวเครื่องนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ตัวเครื่องก็จะแสดง ครับ จะแสดงตัว ค่า อุณหภูมินะครับ อุณหภูมิ แล้วก็แสดงค่า do นะครับ หน่วยเป็นมิลลิกรัมต่อลิตรนะครับ ด้านข้างก็จะโชว์เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เราจะมาดูตัวโปรแกรมด้านในนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เมนูนะครับ อันนี้จะเป็น password ก็เป็น ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ กด enter System Setting นะครับ อันแรกก็จะเป็นในส่วนของภาษานะครับ ก็จะมีสองภาษานะครับ Buzzer ก็จะเป็นในส่วนของตัว เสียง alarm นะครับ Backlight นะครับก็จะเป็นในส่วนของไฟหน้าจอนั่นเองนะครับ ตัวนี้ password นะครับถ้าเราจะเปลี่ยน password จาก ศูนย์ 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 นะครับเป็น ตัวเลขอื่นก็สามารถมาเปลี่ยนได้นะครับแต่ต้องจำนะครับ password ที่เราเปลี่ยนไว้ให้ได้นะครับ อันนี้ factory setting ก็จะเป็นการ reset factory นะครับ แล้วก็จะวนมาที่เดิมนะครับกด อี เอส ซี ออก Signal setting นะครับมี online calibrate นะครับในส่วนของ online calibrate นะครับ ให้เราสามารถ calibrate กับในส่วนของอากาศนะครับเมื่อต่อโพเข้าไปนะครับ แล้วเราสามารถเทียบกับอากาศได้นะครับที่ second point นะครับ กด enter เข้าไปนะครับในการเทียบกับอากาศเนี่ยเขาจะเทียบที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเราก็กด enter นะครับตัวเครื่องก็จะเทียบ calibrate กับอากาศ อ่า นะครับพอ calibrate เสร็จปุ๊บ เขาจะสวิตช์กลับมาที่หน้าจอปกตินะครับแล้วกด อี เอส ซี ออกนะครับ ในส่วนของ Signal Correction ตรงนี้นะครับ นี่จะเป็นการปรับค่านะครับให้กับตัวเครื่องนะครับ Salinity Setting ตัวนี้เราไม่ต้องไปปรับนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว Pressure นะครับให้เซตเป็น Standard ไว้นะครับ เราก็จะวนกลับมาที่เดิมนะครับทีนี้กด อี เอส ซี ออกนะครับ Remote Setting นะครับ ตัวนี้จะเป็นการเลือกนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ ตัวที่สองนะครับอันนี้เป็นในส่วนของ output สี่ยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับก็ สี่ มิลลิแอมป์ก็จะเซตไปที่ศูนย์ ยี่สิบ มิลลิแอมป์จะเซตไปที่ สี่สิบ นะครับก็คือช่วงการวัดของตัวเครื่องนะครับตรงนี้ Alarm Setting นะครับก็จะมี High นะครับ High แล้วก็ Low นะครับ เราสามารถตั้งได้นะครับก็คือเราจะใช้ตัว Contact นั่นเองนะครับถ้ามัน High มันก็จะแสดงตัวนี้นะครับถ้า Low ก็จะแสดงตัวนี้ขึ้นมานะครับ Information นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเวอร์ชันตัวเครื่องนะครับ มันก็จะวนกลับมาที่เดิมนะครับ นะครับค่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับเมื่อเรา calibrate กับอากาศนะครับมันอยู่ ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อยู่ประมาณ เจ็ด นะครับอันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของ output สี่ยี่สิบ นะครับมิลลิแอมป์นะครับเขาจะโชว์ค่าว่าตอนนี้ ค่าที่อยู่ประมาณเจ็ดเนี่ยมันจะไปกี่มิลลิแอมป์นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า ถ้า เดี๋ยวจะมาตั้ง alarm ดูนะครับเดี๋ยวเราตั้ง alarm ไว้ที่หกนะครับไปดูว่ามันจะแสดงหรือเปล่านะครับ ไปที่ alarm ตั้ง high ครับเดี๋ยวเราตั้งไว้หก ตั้งไว้ห้านะครับ อ่านะครับก็จะมี สถานะ high ขึ้นมานะครับแล้วตัว relay เอ่อ relay contact นะครับตัว relay contact จะทำงานนะครับตัวนี้ เราจะมี high กับ low นะครับให้เราเลือกว่าเราจะใช้เป็น เอ็น โอ หรือ เอ็น ซี นะครับ ถ้าเราจะเปิดเสียง alarm นะครับ มันจะมีคำว่า buzzer อยู่ เห็นไหมครับ อ่าถ้าเรา on นะครับ อ่ามันจะมีเสียงตี๊ดขึ้นมานะครับตัวนี้ แต่ถ้าเรา off นะครับมันก็เสียงเนี่ยมันจะหายไปแต่สถานะ high เนี่ยก็ยังขึ้นอยู่จนกว่า ค่านะครับ จะต่ำกว่าที่เราตั้งไว้นะครับเราตั้งไว้ห้าใช่ไหมครับค่ามันเกินห้า นะครับมันถึง alarm high นะครับจนกว่าค่ามันจะต่ำกว่าห้าลงมานะครับก็ก็อยู่ที่ว่าเราตั้งตัว ตัวนี้ไว้เท่าไหร่นะครับก็คือ ถ้า ค่าต่ำลงมานะครับประมาณสี่เงี้ยมันก็จะหยุดนะครับก็จะบวกไปประมาณหนึ่งตัวนี้นะครับ ราคา default จะเป็นสิบแปดนะครับ พอค่ามันไม่ถึงนะครับมันก็เลย ไม่แสดง alarm นะครับ กด อี เอส ซี ออกนะครับการทำงานก็จะประมาณนี้นะครับถ้าก็จะมีอยู่แค่ตรง calibrate นะครับก็ให้เลือกตรง Online calibration นะครับเราไปเลือกที่ second second point นะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็ตั้งโผล่ไว้แบบนี้นะครับตั้งโผล่ไว้แบบนี้ นะครับไปในอากาศนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็รอประมาณสัก พักหนึ่งนะครับเราดูว่า ค่าเนี่ยขึ้นมาเท่าไหร่แล้วเรากด enter นะครับเราก็รอตัวเครื่องนะครับปรับเทียบกับอากาศนะครับ เมื่อปรับเทียบอยู่ก็ตัวเครื่องจะขึ้นตัว calibrating นะครับ เราก็รอนะครับ นะครับ เมื่อปรับเทียบเสร็จนะครับ เขาจะสวิตช์กลับมานะครับ ที่หน้าจอตัวนี้นะครับ ให้เรากด อี เอส ซี ออก นะครับ มาที่หน้าจอการวัดค่าปกติ นะครับ แบบนี้นะครับ เราสามารถ วัดค่าได้เลย นะครับ ตัวนี้จะเป็น optical probe นะครับ ก็จะไม่ต้องใช้ตัวน้ำยาอิเล็กโทรไลต์นะครับ จะใช้ในส่วนของตัวแสงนะครับ ตัวแสงในการอ่านค่า นะครับ ตัวนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับ การใช้งานตั้งค่าตัวเครื่องก็จะมีมีประมาณนี้นะครับ